ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอยู่กับผมเอเป็กตัวตึงบุญนันท์เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการแอบเล่นเฟซแบบไม่ให้คนอื่นเขารู้ว่าว่าเราออนเฟซอยู่ มีวิธียังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามที่ช่อง YouTube เอเป็กตัวตึงบุญนันด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับเอเป็กตัวตึงบุญนันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม <coughs> ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีดมุมด้านขวาบน เลื่อนขึ้นไป ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดเลื่อนลงมา ไปที่การตั้งค่า เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปนะครับ ไปที่ ไปที่ปุ่มเป้าหมายและการแสดงผล ไปที่สถานะกำลังการใช้งาน กดเข้าไปเลย และมาโยกสวิตช์กดปิดตัวนี้นะครับ กดปิด เมื่อได้ตามนี้แล้ว ปัดทั้งหมดออกไปได้เลยนะครับผม และยังไม่พอนะครับ และยังไม่พอนะครับ ให้เราไปที่ Messenger แตะไปที่ขีดสามขีดมุมด้านขวา มุมด้านซ้ายบน ไปที่รูปฟันเฟืองครับ ไปที่สถานะกำลังการใช้งาน กดเข้าไปเลย ให้มากดโยกสวิตช์ปิดตัวนี้ แสดงเมื่อคุณกำลังการ เมื่อคุณกำลังใช้งาน กดเข้าไปเลยครับ มีให้ตัวเลือกนะครับ ให้มาติ๊กตัวนี้คำว่าจนกว่าจะเปลี่ยนกดปิดชั่วคราว เมื่อได้ตามนี้แล้ว ปัดทั้งหมดออกไปได้เลย <coughs> ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้สอนวิธีการเอ่อ ปิดการ ปิดการเล่นเฟซหรือ เอ้ย สอนการแอบเล่นเฟซแบบไม่ให้ทุกคนรู้ว่าออนนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามที่ช่อง YouTube เอเป็กตัวตึงมูลนันด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมเลย กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมเอเป็กตัวตึงบุญนันลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สดนะครับนึกถึงบรรยากาศเก่า